สนับสนุนโดย โตโยต้าชัวร์อุดรธานี เพลย์พอร์ตสวนน้ำอุดรธานี จุดพักผ่อนของคุณและครอบครัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสัมมะปิครับ และพบกันกับผม ดี เจ เอส หนุ่มเจ้าสำราญครับวันนี้รายการสัมมะปิผมพาคุณผู้ชมมาที่บ้านห้วยหินลาดนะครับตำบลโคกสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีของเฮานี่เองนะครับที่ผมพาคุณผู้ชมมาหมองนี้เพราะว่านะครับได้ยินว่าหมองนี้มีการเลี้ยงไก่ดำ ต้องขอบอกว่าไก่ดำที่ว่านี้ครับบ่แม่นดำแต่ขนเนี่ยดำไปฮอดเนื้อในกระดูกโอ้ยตับไตใส่พุงดำไปเบิดนะครับ ไก่ดำที่ว่านี่นะครับมีวิธีการเลี้ยงยากง่ายจังได และช่องทางในการจำหน่ายตลาดเป็นที่ต้องการหน่อยหลายสำใดผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปเบิ่ง ข้างในน้ำกันครับมาเลยครับคุณผู้ชมครับมาครับ โอ้พ่อแม่ไปมองอื่นมาพี่มาพี่มาพี่ คุณผู้ชมครับและผู้ที่สิมาให้รายละเอียดเกี่ยวกันกับการเลี้ยงไก่ดำกับเฮาในมื้อนี้นะครับผมอยู่กันกับคุณน้อยหน่าไก่ดำเจ้าของไก่ดำ สุวรรณรงค์ฟาร์มครับ สวัสดีครับคุณน้อยหน่าครับครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณน้อยนาครับเดี๋ยวผมขอถามเนี่ยว่าคุณน้อยนาเนี่ยนะครับเลี้ยงไก่ดำนี่มาโดนปานไหนแล้วครับคุณน้อยนาครับ
อ่า เลี้ยงไก่ดำนี้อยู่เจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ป๊าด เจ็ดปีเพิ่งเคยได้หู้จักขนาดอยู่ใกล้ๆบ้านเจ้าของนี่เนี่ยครับอ่าเจ็ดปีแล้วที่เลี้ยงไก่ดำ
ใช่ค่ะ
และนะครับในเรื่องของอ่า จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงไก่ดำเนี่ยได้แนวความคิดมาจากทางไหนครับคุณคุณ
อ่า เทศบาลตำบลนิคมสงเคราะห์
เทศบาลตำบลนิคมสงเคราะห์
ค่ะ พาไปดูงาน ศึกษาดูงาน
อ๋อ
ที่ศูนย์ภูพาน
ครับผม
แล้ว แล้วเอาส่วนนั้นที่ไปดูงานมาแล้วมาต่อยอดเอง
ไปดูงานแล้วก็มาต่อยอดเองอยู่บ้านเจ้าของ
ถูกต้อง ต้อง
ครับผมและบัดนี้ไก่ที่เลี้ยงอยู่ในตอนนี้นี่ที่บอกว่าเป็นไก่ดำนี่มีสายพันธุ์อย่างครับ
ตอนนี้หลักๆเราจะเลี้ยงสายพันธุ์มองโกเลียและเคยูภูพาน
มองโกเลียประเทศมองโกเลียพุ่นบ่ไม่ใช่ไหน
อ่ามองโกเลียเป็นแค่ชื่อค่ะ
อ๋อมองโกเลียเป็นแค่ชื่อเขา
แค่ชื่อเขา
ชื่อสายพันธุ์ของเขามองโกเลียและก็
ใช่ค่ะ เค ยูภู
เคยู
ภูพาน
ภูพาน
ใช่
อืมภูพานเนี่ยบ่แม่นบ้านเฮานี่บ่เฮ้ยไหน
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ยอยู่ไส
อ่า เค ยู ภูพานนี้ย่อมาจากม
อืม
มหาลัยเกษตรศาสตร์สกลนคร
ครับผม อ๋อครับและในเรื่องของอ่าแต่ละสายพันธุ์นี่มีความแตกต่างกันยังไงของลักษณะไก่ครับ
สายวิชาการ อ่าไม่แตกต่างกันมากค่ะ คล้ายๆคล้ายๆกันแต่ข้อแตกต่างก็อย่าง
คล้ายๆ
เค ยู ตอนนี้เราจะมีแค่ขนขาวให้ดู แตกต่างถ้าพูดรวมๆแตกต่างแค่สีขน
ครับ อืม
ง่ายๆสีขนแต่เนื้อหนังกระดูกดำเหมือนกัน
แตกต่างแค่สีขน ดำคือเก่า
ดำคือเก่า
สีขาวแต่เนื้อกระดำคือเก่ากระดูกกระดำคือเก่า
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ๋อครับอย่างที่เหลียวเห็นนี่คือคือสายพันธุ์อย่างครับเนี่ย
มองโกเลียค่ะ
มองโกเลียซุ้มดำๆมันล่ะครับเออ
ใช่ <chuckles>
เอาซุ้มดำๆไก่ซุ้มดำๆนี่แหละสันดอกเออนะมีแสดงว่าเลี้ยงอยู่นี่มีสองสายพันธุ์ครับผมและทั้งหมดนี่ครับที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้มีหลายพันธุ์ไหนครับ
ก็ถ้ารวมทั้งหมดจะมีห้าถึงหกร้อยตัว
ห้าถึงหกร้อยตัว
ใช่ค่ะ ยังไม่รวมสมาชิกกลุ่มเครือข่ายน้อยหน่าไก่ดำค่ะ
โอ้ คือยังไม่ทันได้ร่วมสมาชิกที่ที่เขาเอ่อได้ไอ้
มีลูกข่าย
ลูกไข่
ใช่
อืมถ้ารวมรวมกันแล้วนี่คร่าวๆประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าผลผลิตต่อเดือนอยู่ เจ็ดพัน ตัว
ผลผลิตต่อเดือน
ใช่ค่ะ
ป๊าดเจ็ดพันตัวแสดงว่านะครับพอสมควรอยู่ได้นี่ครับเออเจ็ดพันตัวนี่คือได้ยินบอกว่าคุณน้อยนาเนี่ยนอกจากที่เลี้ยงไก่นะครับอ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ยังมีในเรื่องของการอ่าเลี้ยงลูกเจี๊ยบน้ำ
ถูกต้องค่ะ
อ่าเลี้ยงลูกเจี๊ยบคือคือการการการเลี้ยงด้วยวิธีการฟักเองบ่ครับ
ถูกต้องค่ะ การใช้ตู้ฟัก
ใส่ตู้ฝักบ่ให้แม่ฟัก
ถูกต้องค่ะ
อืม
อัตราการรอดสูงกว่า
อัตราการรอดนี่สูงกว่า
ถูกต้องค่ะ
ปาติโทคนนะครับนอกจากที่ไอ้ไอ้คลอดลูกได้เองแล้วยังคลอดลูกให้ไก่ได้ตัวนี่เห็นบ่ <laughs> เก่งกว่านี้เด็กคนเนี่ยถือว่าเก่งมากนะครับณมื้อนี้บอให้ไก่เองเลย
ค่ะ
แหมอยากเห็นวิธีการบอกันไก่น้อยเด้บัดนี้เนาะเป็นยังไงมีหน่วยงานที่เพิ่นมาดูแลเฮาบ่ครับ
มีค่ะ อ่า สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี
ครับ
แล้วก็สาธารณสุขของจังหวัดอุดรธานี
เพิ่นได้ให้ความช่วยเหลืออย่างนี้ครับ
ก็เอกสารต่างๆ อย่างเช่นใบเคลื่อนย้ายสัตว์
อืม
อ่า ใบอนุญาตตรวจโรค
ครับ
อ่า แล้วก็การดูแลเรื่องความสะอาด
ครับผมนี่นี่คือสิ่งที่เพิ่นมาซอยดูแลเฮา
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่าบอกเลยนะครับว่าไก่ดำที่ว่านี่นะครับบ่แม่นว่าดำตั้งแต่ขนดำไปฮอดเนื้อลึกเข้าไปฮอดในกระดูก
ค่ะ
บอกมาอย่างที่พลคนบอกว่าโอ้ยกินได้บ่ล่ะบุถามเนี่ยไก่นี่กินได้ไหม
กินได้ค่ะ
กินได้บ่
กินแล้วดีต่อสุขภาพด้วย
กินแล้วดีบ้าง
ค่ะ
อื ม ไก่ดำกินแล้วดีแล้วดำๆนี้ยังก็ดีได้ครับอืมฮะ
แล้วดี
อืม ความว่าดีนี่ดีจังไหนถามแน่บัดเนี่ย
อ่าประโยชน์การทานทานไก่ดำคนจีนเขาจะเชื่อว่าไก่ดำทานแล้วเป็นอายุวัฒนะ
กินแล้วอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี
ถูกต้องค่ะ
บุย
แต่แต่ที่เราทานนี้ก็ทานไปเพื่อบำรุงสุขภาพ
บำรุงสุขภาพ
ในในตัวไก่เขามีสารคาโนซีน
อ๋อครับ
ที่ผ่านความร้อนแล้วนะคะจะกลั่นเป็นสารคาโนซิน
ครับผม
ออกมา ทำให้ผิวพรรณเราเต่งตึง
อืม
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคอลลาเจน
คอลลาเจน คอลลาเจนมีอยู่ในไก่ดำ
ต้อง
อ่าสามารถที่จะเอาไปกินปรุงอาหารเฮ็ดกินทานแล้วก็ให้ผิวพรรณผ่องใส บ้าเข้าทางแล้วเฮ้อแนวดำๆเขาบ่ควรที่สิมองข้ามตัวสันนี่เนาะ
ค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวจะให้คุณหน่อยนี่นะครับได้เอ่อไอ้ภาพเบิ่งขนาดตัวไก่เนี่ยว่าตัวตัวไก่ที่เอามาเลี้ยงนี่ความใหญ่ของเขาเนี่ย สูงสุดเนี่ยประมาณจักกิโล
เต็มที่สี่กิโลค่ะ
ตัวหนึ่งนะ
ใช่
ตัวหนึ่งนี่สี่กิโล
ใช่ใช่ค่ะ
ต้องเลี้ยงไว้โดนปานไหนครับ
ก็ห้าเดือนก็เริ่มเริ่มได้แล้ว
ห้าเดือนนี่ถึงแล้ววะสี่กิโลเนี่ย
ได้ค่ะเริ่มได้แล้ว สาม
อ่า สามถึงสี่กิโลแต่ใหญ่สุดนี่ก็คือสี่กิโล ครับสี่กิโลนี่สามารถที่เอาไปขายจำหน่ายออกไปได้แล้ว
เราไม่ขายค่ะ
ไม่ขาย
ใช่ค่ะเก็บไข่อย่างเดียวเพื่อฟักลูกใช่
เก็บไข่อย่างเดียว อ๋อ ของคุณน้อยนาเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเครือข่ายเขามีเยอะตอนนี้เริ่มมีเยอะแล้วนะครับอ่าแล้วก็เป็นเจ้าไอ้ที่ใหญ่ในอุดรธานีอืมในเขตเขตแถวนี้มาต่อไป หากว่าผู้ใดต้องการอยากจะได้ลูกไก่หรือลูกเจี๊ยบ ไก่ดำเนี่ย ไปเลี้ยงเนี่ยต้องมาเอาพันธุ์จากที่นี่
ต้องค่ะ
เพราะว่าของห้องมีแม่พันธุ์ไข่ให้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืมครับผม เดี๋ยวผมสิพาคุณผู้ชมนะครับย่างไปเบิงไอ้ไก่นะครับแต่ละตัวที่บอกว่าขนาดนะครับอ่าสี่กิโลนี่นะครับน้อยใหญ่ส่ำใดแต่ก่อนที่จะไปนี่เดี๋ยวผมนะครับขอนะครับอ่าคุยในเรื่องเบื้องต้นเกี่ยวกันกับนะครับ กรมปศุสัตว์ที่เพิ่นมาให้การดูแลทั้ง ไก่ดำของคุณน้อยนาก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวสิพาไปย่างเบิงครับ คุณผู้ชมครับและหน่วยงานที่มาคอยให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำเกี่ยวกันกับการเลี้ยงไก่ดำนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณหมอป๋องนะครับถือโอกาสสวัสดีครับคุณหมอคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ ครับผมต้องขออนุญาตอนุญาตให้คุณหมอนะครับแนะนำตัวเองอีกนิดนึงหน่อยนะครับ
ผมชื่อสิทธิศักดิ์นิติสิริครับอยู่เป็นสัตวแพทย์อยู่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองครับ
ครับผมผมพูดไปเมื่อกี้ถูกต้องนะครับ
อ่า ครับผม
ครับผมย่านเพิ่นมาตรวจนะนะ
<laughs>
ช่วงนี้เชื่อผมมันแห้งนะครับเดี๋ยวถามคุณหมอป๋องหน่อยแล้วกันนะครับว่าที่นะครับ ไก่ดำของคุณน้อยหนาที่นี่เป็นฟาร์มแล้วเนี่ยนะครับสำหรับทางหน่วยงานกรมปศุสัตว์ของเราเนี่ยนะครับได้ให้ความช่วยเหลืออะไรมั่งครับคุณหมอครับ
ก็ ช่วยเหลือในเรื่องของการ เลี้ยงตั้งแต่เบื้องต้นนะครับการดูแลจัดการต่างๆโดยเฉพาะการป้องกันโรค
ครับผม
นะครับในการป้องกันโรคซึ่งโรคที่สำคัญของไก่พื้นเมืองคือไก่ดำนี่ก็เป็นไก่พื้นเมือง
ครับ ครับผม
ก็จะมีโรคหนึ่งนิวคาสเซิล
อ่านิวคาสเซิล
ครับ
แล้วก็แมนยู
สอง อ่า
มีไหม <laughs> อ๋อไม่มีนะ
ไม่มีครับ
เออ
<laughs> สอง
ครับ
สองโรคฝีดาษ
โรคฝีดาษ
ครับ
อ่าครับผมโรคไส้เลื่อนมีไหมครับ
อ่า สาม ไส้เลื่อนอ่าแล้วแต่บางตัว
อ๋อ
<laughs>
<laughs> มีโรคอะไรอีกครับ
แล้วก็โรคอหิวาอหิวาเป็ดไก่
อาฮิวาเป็ดไก่ครับผม
อหิวาเป็ดไก่ครับ ซึ่งทั้งสามโรคเนี่ยเป็นโรคสำคัญของไก่พื้นเมืองคือถ้าเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะ
อืม
ตายยก ยกฝูงเนี่ยมีสูงเพราะฉะนั้นเราต้องต้อง
ครับผม
ป้องกันโดยการให้วัคซีน
ครับ นอกเหนือจากการดูแลในเรื่องของโรคไอระบาดที่เกิดจากไก่แล้วเนี่ยนะครับทางกรมปศุสัตว์นะครับคุณหมอได้มาดูแลเนี่ยในเรื่องของการขนย้ายหรือว่าไอ
นี่ครับ ครับ ในการในการเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับโดยเฉพาะสัตว์สัตว์ปีกซึ่ง
ครับผม
ก็สืบเนื่องมาจาก การระบาดของโรคไข้หวัดนกแหละ
ครับผม
กรมปศุสัตว์ก็เลยมีนโยบายให้ในการเคลื่อนย้ายสัตว์ปีกไปต่างจังหวัดเนี่ย ก็จะต้องมีการขออนุญาต
ครับผม
นะครับ ก็ทางทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองก็จะบริการในเรื่องขออนุญาต
ครับ
อนุญาตให้ เคลื่อนย้ายไปขายซึ่งทางฟาร์มนี้ก็เดี๋ยวนี้กิจการดี
อืม
ส่งไปทั่วประเทศ
ทั่วประเทศแล้ว
ทั่วประเทศซึ่งในในหลักการที่จะเคลื่อนย้ายได้เนี่ยก็จะต้องมีการตรวจโรคก่อน
ตรวจโรคก่อนถึงจะให้เคลื่อนย้ายสัตว์ได้
เคลื่อนย้ายได้ก็โดยวิธีการตรวจโรคคือ เรียกภาษาภาษาของเราเนี่ยก็คือการสวอปก็คือ
สวอบ
สวอป
สวอบ
สวอปก็คือการเอา cotton bud เนี่ย
ครับ
ไปปั่นที่ตูด
อืม
ไก่นะครับเข้าไปในตูดไก่ปั่นแล้วก็เก็บขี้มาคือง่ายๆเก็บขี้ใส่ในหลอด หลอดเก็บแล้วก็ส่งตรวจ ที่ ขอนแก่นศูนย์ชันสูตรโรคสัตว์ขอนแก่น
ครับผม
นะครับเมื่อไปส่งแล้วส่งไปได้ได้ผลมาแล้วปลอดโรคไข้หวัดนกนะครับก็จะสามารถ ออกใบอนุญาตให้ได้
คือต้องทำทุกตัวใช่ไหมครับอย่างนี้
ไม่ทุกตัวครับสุ่มครับ
อ๋อสุ่มเอา
สุ่มก็คือฟาร์มนี้ก็คือสี่ตัว
ครับผม
เราก็จะทำทุกสี่เดือน
อ๋อ
สี่เดือนครั้งสี่เดือนครั้ง
ครับผมนี่คือในเรื่องของอ่าทางทางทางการเคลื่อนย้ายสัตว์ปีก
นะครับ การเคลื่อนย้าย ครับผม ครับผม
ต้องต้องดูไหมว่าการขนย้ายมากน้อยแค่ไหน
ไม่ไม่ครับ
หรือว่าตัวหนึ่งก็ต้องตัวหนึ่งก็ต้อง
แล้วแต่ ก็ครับ ตัวหนึ่งก็ต้อง ตามหลัก
อ๋อตามหลักตัวหนึ่งก็ต้องต้องมีการตรวจ
ครับ ก็ต้องมีการตรวจครับผมเพื่อเป็นการนี่คือมาตรการที่กรมสร้างมาในการป้องกันโรคไข้หวัดนก
โอ้โหนะครับ ครับผม ครับผม
นะครับ
ครับนี่คือคำแนะนำดีๆนะครับจากกรมปศุสัตว์นะครับคุณหมอหมอกล้องนะครับโอ้หมอปองนะ
หมอป๋อง
<laughs> อันนี้ได้รับคำแนะนำดีๆจากคุณหมอป๋องนะครับที่มาให้คำแนะนำเกี่ยวกันกับการเลี้ยงสัตว์ปีกนะครับอันนี้ ที่ฟาร์มไก่ดำของคุณน้อยหน่านะครับอชอบวิธีการนะครับเอา cotton bud มาพุนพุนก้นนะครับอยากจะให้ดูแลในเรื่องของน้องๆออโต้หน่อยนะครับ <laughs> ไม่รู้ช่วงนี้ออโต้เป็นยังไงมั่ง <laughs> ครับผมรู้สึกว่าซึมเศร้านะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับคุณหมออย่างมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปดูไก่กันครับว่าข้างในนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไก่ดำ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  อ่ะ
อะไรอะไรก็แสนถูกเราให้คุณมากกว่าคำว่าถูก เรามีมากกว่าใคร พร้อมจะบริการเพื่อคุณอย่างจริงใจ ทุกครอบครัวสะดวกสบายครบครันทันสมัยเพียงแค่คุณมาบิ๊กซีบิ๊กซี เพียงแค่คุณมาบิ๊กซีบิ๊กซี ที่นี่มีมากกว่าคำว่าถูก
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับคุณน้อยนาผมมาที่นะครับไอ้ตู้ฟักไข่นะครับอ่าออกมาให้เป็นไก่น้อย หรือว่าลูกเจี๊ยบนะครับบอกบ้านเฮาค้นซอยบ่อไก่นั่นแหละครับนั่นว่าครับคุณน้อยนาครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมเข้ามานะครับอ่าไอ้ซอยให้ฟักไข่ได้นะครับมีวิธีการแบบไหนครับพี่คุณน้อยนาครับ
ก็เก็บไข่
ไข่ที่ไก่มันไข่ออกมาทุกมื้อทุกมื้อเนี่ย
ใช่ค่ะ เก็บ
เฮาเก็บมา
ใช่ เก็บใส่ถาดไว้ แล้วก็รอเข้าตู้
อืม รอเข้าตู้
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ารอเข้าตู้นี่คือต้องรอจากมือใช้เวลาโดนปานไหน
ก็เราเอาเข้าตู้ทุกๆหนึ่งอาทิตย์
ทุกหนึ่งสัปดาห์
ใช่ค่ะ
เอาเข้าตู้ตู้นี้สามารถรองรับได้ประมาณจาก
อ่า ตู้นี้
จากฟองครับ
สองร้อยแปดสิบแปดฟอง
สองร้อยแปดสิบแปดฟองผมสังเกตเห็นว่ามีตัวเลขอยู่นั่นน้ำไข่น้ำ
ใช่ค่ะ
เพราะเพราะอย่างครับ
นำอ่า นัมเบอร์ของแต่ละวันกี่ฟอง
number ของแต่ละวันของแต่ละมื้อ
วัน วันแล้วก็กี่ฟองต่อวัน
อ๋อ มื้อนี้เขาเก็บได้ยี่สิบฟอง
ใช่ค่ะ
นี่เสียนะครับเมื่อวันที่เท่าไหร่
ใช่
เขาก็เขียนเอาไว้
ใช่
ครับผมแสดงว่าไก่นี่ไข่นี่ต้องมีเวลากำหนดในการฝักเลยนี่เนาะ
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
อยู่ในตู้ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ
อยู่ในตู้นี่ยี่สิบเอ็ดมื้อ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็ฟักเป็นตัว
สามารถฟักออกมาเป็นตัวได้เลย
ต้องค่ะ
อ๋อ ครับผมปกติของของไก่บ่ธรรมชาติของเขาปะครับ
ธรรมชาติค่ะ
อ๋อถ้า
โดยธรรมชาติของไก่
ถ้าหากว่าอยู่กับแม่เขาก็ถือว่าไอ้นั่นไอ้เวลาซ้ำกัน
ก็เวลาเดียวกัน ใช่
อืมแต่เป็นอย่างเขาถึงต้องมาซอยฟักเองครับ
อ่า อัตราการลอกสูงกว่าค่ะผลผลิตเยอะกว่า
อัตราการ อัตราการรอดนี่คือสูงกว่า
ใช่ค่ะ ผลผลิตเยอะกว่า
อ่าอย่างหนึ่งร้อยฟองนี่สามารถที่จะฟักออกมาเป็นตัวได้ครบ
เก้าสิบ ตัว โดยประมาณ
เก้าสิบตัวได้เลยอื
โดยประมาณค่ะ
ม
เก้าสิบ
โดยประมาณเลยถือว่า
ใช่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมและที่เขาซอนมีตู้แบบนี้เนี่ยครับอ่าซอยไปได้แบบไหนนี่ ตู้นี้คือ
อ่าตู้ ตู้นี้กลับไข่อัตโนมัติ
ตู้กับไข่อัตโนมัติ
ใช่ค่ะ
ฮึกับไข่แบบไหน
มีวิธีให้ดู
ฮะ มีวิธีการกลับไข่ให้ด้วยครับผมเป็นแบบไหนเป็นแบบไหนครับ
ใช่ อ่า
คุณนั่นน่ะครับ ครับ อ่า
อันนี้คือการกลับไข่อัตโนมัติ
อ๋อ กับไข่อัตโนมัติก็แสดงว่ามีมีการปิ้นนะครับคุณผู้ชมครับอ่าปิ้นบึ๊บนะครับเอ้าเป็นอย่างคือต้องมีการกลับไข่ครับคุณคุณน้อยนาครับ
ใช่ค่ะ อ่า ในหนึ่งวันอย่างน้อยต้องกลับไข่อย่างน้อยสองครั้ง สองครั้งต่อวัน
อืม
แล้ว แล้วคนเราจะนั่งเฝ้าแต่ไข่ไม่ได้
อ่า
อ่า เราก็เลยต้องมีเครื่องตู้ฟักไข่กับไข่อัตโนมัติไว้ใช้งาน
ครับผม
เขาจะทำงานตามเวลาค่ะ
อ๋อ
ถึงเวลา อ่าเที่ยงก็กลับ
ครับ
สี่โมงเย็นกลับอะไรอย่างนี้
แสดงว่าเป็นอัตโนมัติเขาตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ครับผม กับไข่เพื่อว่า อุณหภูมิมัน อุณหภูมิที่อยู่ในตู้
ก็หกสิบถึงหกสิบห้า
ครับอืม
อุณหภูมิของตู้ฟัก
ไม่หมายถึงว่ากับไข่นี่เพื่อว่านะครับรักษาอุณหภูมิของไข่บ่หรือว่าจัง
ถูกต้องค่ะ รักษาอุณหภูมิของไก่
อืม
เหมือนแม่
อืม
แม่ แม่ แม่ไก่ฟักหรือกกไข่อยู่เนี่ย
ครับผม
ค่ะ
อ๋อ เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับเห็นแล้วครับเกี่ยวกันกับวิธีการนะครับเอาไข่มาฝักนะครับเอามาไว้ในตู้ได้อุณหภูมิแล้วก็สิบ่ออกมาเป็นตัวว่าซั่นภาษาบ้านเฮาเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งลูกลูกเจี๊ยบที่คุณอ่าคุณน้อยนาฝักไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ่ามีป่ะครับตอนนี้
มีค่ะ
มีนะโอเคครับมาเลยครับคุณผู้ชมครับ
มีค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เขาเอาไข่ไปฟักนะครับอยู่ในตู้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าอัตราการรอดเนี่ยนะครับอย่างที่คุณหน่อยบอกว่านะครับ อย่างที่คุณน้อยนาบอกนะครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะครับเขาก็จะมีลูกเจี๊ยบ เนาะคุณน้อยนาเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับอ่าลูกเจี๊ยบนะครับลูกเจี๊ยบเนี่ยเริ่มเริ่ม
เย็บ ฟักออกจากไข่
เอ่ออันนี้ได้ประมาณจากจากเมื่อจาก
อ่า ประมาณห้าวัน
สัปดาห์ ประมาณห้ามื้อ
ใช่
อ๋อห้ามื้อนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยเนี่ยออกมาเป็นตัวเลยแต่เป็นอย่างคือเป็นตัวสีขาว
อ่า ก็ขนขาวแต่เนื้อดำ
ขนขาวแต่ก็เนื้อดำมือเก่าครับคุณผู้ชมครับคุณอ่ะปา ดบ่แมนว่าดำธรรมดาดำดำ ครับอันนี้นะครับขนขาวแล้วก็
ขนดำ
อันนี้ก็ขนดำ
ใช่ค่ะ
หามือมาครับนี่ หามือแล้วนะครับอ่าถ้าหากว่าคลอดออกมาเรียบร้อยแล้วบ่แล้วทั้งสิ้นนะครับแตกฟองออกมาแล้วก็จะมาวางไว้ตรงนี้เห็นป่ะครับ
ใช่ค่ะ เอามาอนุบาล
อ่า อนุบาล
ใช่ค่ะกกไฟ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอนุบาล
ใช่
อืมคุณนายนายครับ เมื่อได้ออกมาเป็นตัวจริงซี่แล้วเนี่ยนะครับเขามีการจำหน่ายขายกันจังไหน
ก็ลูกพันธุ์ตอนนี้ขายตัวละหนึ่งร้อยบาท
ลูกพันธุ์นี่คือคือขนาดสำไหนครับจากมือ
ก็ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ก็คือ รุ่นนี้
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้ขายตัวละ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะ
โอ้โห ครับถ้ายังคือจังหนึ่งเดือนนี่เด้อครับ
อันนี้ไม่ขายแล้วค่ะ เอาไว้ขุน
บ่ขายแล้ว
ใช่ค่ะ
ขายเฉพาะน้อยๆนี่
ลูกเจี๊ยบถูกต้องค่ะ
อ๋อขายเฉพาะอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ ตัวละหนึ่งร้อยบาท ครับผมเอาเอาไปขายเอาไปเลี้ยงอย่างนี้สิบ่ตายบ่
ไม่ตายค่ะ เรามีคำแนะนำให้ แล้วก็ดูแลช่วย
มีวิธีการแนะนำให้แล้วก็ซอยดูแล
ใช่ค่ะ
อืมครับผมเมื่อเอาไป ขายแล้วจังซี่นะครับอ่าสมาชิกของเขาเนี่ยที่บอกว่าเอ้ยมีการส่ง ส่งเป็นเดือนเป็นเดือนจังซี่นะ
ค่ะ
ขายเป็นกิโลกิโลเป็นตันจังซี่
ใช่
มีการขายแบบไหน
อ่า ขายไก่เนื้อ
ขายไก่เนื้ออีก
ไก่ดำชำแหละเนื้อ
เอามาจากไส
ก็จากการขุน
จากการขุนพวกนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อระยะเวลาในการขุนนี่จักเดือนก่อน
ก็ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่ที่พาเดินชมมองโกเคยูใช้เวลา ห้าสิบห้า วันถึง หกสิบ วัน
หกสิบวันก็ประมาณสองเดือน
ใช่ค่ะ
อ๋อสองเดือนนี้ก็สามารถที่จะขายเป็นเนื้อได้แล้ว
ถูกต้องค่ะ
อืมในช่วงนี้นี่ครับ การขายเป็นเนื้อเนี่ยเขาขายกิโลละเท่าไหร่
อ่า ถ้า ถ้าขายปลีกจะขายอยู่กิโลสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาท
กิโลละ
ใช่
สองร้อยห้าสิบ
ถึงสามร้อยบาท
ถึงสามร้อยบาท
ใช่ค่ะ
โอ้โหหนึ่งตัวประมาณ สามกิโลได้
ไม่ค่ะ เรา เราเน้นแค่หนึ่งกิโล
อ๋อ
ถ้าขายเนื้อ
อ๋อถ้าขายเนื้อก็คือเราเอาเอา เอาประมาณหนึ่งกิโล
ถูกต้อง
ครับผมแต่ถ้าขายแม่พันธุ์ก็ประมาณสาม
ใช่ค่ะ
สามกิโลสี่กิโลได้
ใช่
อืมโอ้โห บ่หน่อยนะครับคุณผู้ชมครับอ่าไก่บ้านโฮโลละแปดสิบเก้าสิบนึงได้ครับอ่าคันโลคนให้แล้วนี่ตัวละร้อยเศร้าอยู่น้ำตลาดบ้า <laughs> แต่นี่นะครับกิโลละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทแหมเป็นอย่างที่น่าสนใจมากเลยนะครับที่บอกว่าร่วมกลุ่มกันออกมาขายเป็นตันนี่
สามร้อย อ่า
เดือนนึงเนี่ยได้หลายปานไหนครับ
รายได้ต่อเดือนใช่ไหม
เดือนนึงเนี่ยขายจาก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 ตัวจากตัน
อ่า ขายอยู่ เจ็ดพัน ตัวก็เจ็ด เจ็ดตัน
เดือนนึงเนี่ย
ใช่
รวมสมาชิกเขาแล้ว
ใช่ค่ะ เจ็ดตันต่อเดือน
ปาติโท เดือนละเจ็ดตันอ่าสี่ถึงเจ็ดตัน
ใช่
ประมาณนี้ครับ
ใช่ค่ะ
เอาถามเนี่ยเอาไปส่งใสไปขายใสอันนั้นสี่ถึงเจ็ดตันนี่
ตอนนี้เราจะขายที่สปปลาว
อ๋อคนฝั่งคุณ
อ่าแล้วก็สปปลาวส่งออกจีน
ไปจีนอีก
ใช่
ครับผมบ้านเขาบ่กินบ่ครับ
กินค่ะ แต่แต่มีสินค้าอยู่แล้ว
อ๋อครับผมแต่ว่าเป็นที่นิยมปานไหนบ่ครับเนี่ยรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า กลางๆค่ะ
กลางๆอยู่
จะเน้นอยู่ที่คนที่เขากินไก่ดำ
อ๋อเน้นเฉพาะคนที่มักของดำมักกินไก่ดำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมและเห็นบอกว่ามื้อนี้คุณน้อยนาเนี่ยนะครับมีเมนูเด็ดของอ่าไก่ดำให้กับทีมงานเฮานำนะครับสิได้ลองซิมเบิ่งล่ะครับไก่ดำเป็นยังไง
ค่ะ
เฮ้ย เป็นยากว่าสิกินเด้เนาะสุกแล้วไปเหรอ
สุกแล้ว
โอ้ครับผม <laughs> ถ้าหากว่าสุกแล้วอย่างเช่นนะครับเราสิรอสาถ่ายอย่างมื้อนี้นะครับเดี๋ยวเฮาสินะครับไปลองชิมน้ำกันครับแต่ก่อนที่ไปลองชิมนะครับมื้อนี้เวลาเวลาของรายการเฮาหมดแล้วเฮ้ยแป๊บเดียวเนาะรายการก็ได้ผมจะต้องนะครับให้คุณน้อยนาเนี่ยนะครับได้ฝากอย่างกับคุณผู้ชมที่ดูรายการของเฮาและก็นะครับสมาชิกของ คนที่อยากสิเลี้ยงไก่ดำนะครับคุณน้อยนาครับเชิญครับ
อ่า ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางน้อยนาไก่ดำอุดรธานีค่ะ ศูนย์เก้าสาม ห้าสามสี่สอง แปดหกแปด ค่ะ
สถานที่เพื่อหาว่าอยากมาเบิ่งด้วยตัวเอง
อ่า วิ่งเส้นอุดรหนองบัวลำพูค่ะ หลักกมที่สิบหก
ครับ
ซ้ายมือเป็นฟ้าหลวงรีสอร์ทเข้ามาเส้นนี้ เจ็ดร้อย เมตรค่ะ ก็เจอ
ครับผมหากผู้ใดสนใจนะครับติดต่อคุณน้อยหนาไก่ดำได้เลยนะครับมื้อนี้เวลาเวลาของรายการห้องมดลงแล้วผมต้องขอขอบคุณสำหรับคุณน้อยหนาหลายๆที่ให้เฮาได้มาเยี่ยมชมและก็มาได้รับความรู้เกี่ยวกันกับวิธีการเลี้ยงไก่ดำครับขอขอบพระคุณคุณน้อยหนามากครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับมื้อนี้รายการสัมมะปิพาคุณผู้ชมมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงไก่ดำแบบคร่าวๆก็คงจะได้เข้าใจกันแล้วนะครับว่าการเลี้ยงไก่นะครับบ่ได้ยากเลยนะครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นนะครับรายได้นี้สินะครับอ่าเป็นที่สำคัญหลายกว่าช่องทางในการจำหน่ายมื้อนี้ตลาดรองรับสูงมากเลยทีเดียวนะครับเดือนละเจ็ด อ่า เจ็ดพันตัวหรือว่าเจ็ดตันเนี่ยโอ้บ่หน่อยนะครับหากว่าผู้ใดสนใจอยากมานะครับลองศึกษาเบิ่งกันมาติดต่อกันได้ที่ ไก่ดำของคุณน้อยหนานะครับเอาละมื้อนี้เวลาเวลาของรายการสัมมะปิของเฮาหมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับผู้ที่ร่วมเดินทางมาพร้อมๆกันกับรายการของเฮาลืมบ่ได้เลยนะครับ ขอบคุณหลายๆกับ โตโยต้าชัวร์อุดรธานีรถใช้แล้วคุณภาพดีซื้อก็ชัวร์ขายก็ชัวร์แลกเปลี่ยนก็ชัวร์ชัวร์เหมือนใหม่ใครๆก็ซื้อได้นะครับศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ สี่ สอง สี่ สี่โทรสอบถามกันได้โดยตรงกับโตโยต้าชัวร์อุดรธานีครับและก็ขอบคุณสำหรับในส่วนของเพพอร์ตสวนน้ำอุดรจุดพักผ่อนแห่งใหม่ของคุณและครอบครัวบรรยากาศฮ้อนหาหม่องพักผ่อนอย่าลืมนะครับเด้อไปพักผ่อนกันที่เพพอร์ตสวนน้ำอุดรธานี ถนนสายรอบเมืองตรงข้ามกันกับ พรีเมียมเอาเลทนั่นเองนะครับโทรสอบถามกันได้ ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม สอง กับเพพอร์ตสวนน้ำอุดรธานี เวลาเวลาหมดลงแล้วครับ ผมและกับทีมงานก็คงจะต้องถือโอกาสลาคุณผู้ชมเพียงแค่เท่านี้ สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอันไหนที่น่าสนใจ มีเรื่องราวอันไหนที่ดีๆ เดี๋ยวสินำมาเว้าสู่กันฟังกับรายการสัมมะปีครับมื้อนี้ลาคุณผู้ชมไปกินต้มไก่ดำซะก่อนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อืมเนาะเกือบได้กินต้มเนาะเกือบได้กินต้มเนาะ
นี่นะครับพยายามเบิ่งให้เป็นเนื้อไก่นะครับ อ่าวานดำแต่ขนเสือวานดำแต่นั่นเฉย